สวัสดีครับพี่ขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับมาพบกับทูและพี่ขวัญนะครับที่โชว์รูมกฤษดากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับเวลา5 โมงกว่าๆหรือช่วงเย็นๆเนาะหลังเลิกงานพี่ขวัญนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปี 2015
มาได้เชนแล้ว
แต่เรามาในราคาปี 14 699,000 บาท
699,000 บาทนะทูบอกเลยคุณเราไปเปิดเช็คในราคาตลาดได้เลยนะครับเราถูกที่สุดแล้วนะคันนี้นะเครดิตดีๆแทบจะฟรีดาวน์เลยนะ
ฟรีดาวเลยค่ะน้องทู
ฟรีดาวน์เลยใช่ไหมเนี่ย
ฟรีดาวเลยค่ะ
นะดอกเบี้ยคุณเอาไปเลย 2.79 ผ่อนเต็มระยะเวลาคือ 5 ปีหรือ 72 งวดพี่ขวัญ
ได้จริงทำจริงนะคะ
699,000 บาทนะเฉลี่ยผ่อนต่อเดือนประมาณ 14,000 นะผ่อน 5 ปีนะครับคุณรับไปเลยนะดอกเบี้ย 2.79 นะตรงนี้พิเศษสุดๆ
เดี๋ยวเราพาดูรถก่อนข้างหน้าก็หล่อแล้ว
ถูกต้องนะภาษาบ้านๆชื่อเขาเลยคือหน้ากันดั้มนะครับตัวมันได้เชนแล้วหน้ากันดั้มกันดั้มยังไงนี่หน้าใหญ่นะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่นะสังเกตจุดสังเกตง่ายคือถ้าเป็นปีเก่านะครับโครเมียมจะมีแค่ด้านบนในส่วนตรงนี้ตรงนี้จะเป็นพลาสติกสีขาวหรือเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถแต่ถ้าเป็น minor change แล้วนะครับตัวนี้ปี
ใช่
2015 minor change แล้วนะครับก็จะมาในรูปแบบหน้าใหญ่อย่างนี้สายสะอาดยังไงทูพามาดูนะเริ่มต้นที่ดวงไฟด้านหน้าก่อนเลยนะครับดวงไฟนะครับเป็นไฟข้างในโครเมียมนะสวยใสสะอาดไม่มีริ้วรอยไม่มีคราบเหลืองไม่มีแตกลายงานนะครับเข้าจุดทุกจุดนี่พาดูเลยนะ2มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเห็นไหมสวยงามนะเห็นไหมแผงด้านหน้าหรือแผงจิ้งหรีดนะครับหรือ คอนโซลหน้าเห็นไหมนี่สวยใสสะอาดนะสีดำรถอายุการใช้งาน 5 ปีนะครับ
น้องทู
ครับผม
คอนโซลเนี่ยถ้าโดนแดดยังไงก็แตก
ถูกต้องมันเป็นธรรมชาติของความเป็นวัสดุพลาสติกพี่ขวัญนะ
แต่คันนี้ไม่เห็นจะแตก
ธรรมชาติ เพราะว่าดูแลรักษาดี
อ๋อนะคะ
มันมีข้อแตกต่างอย่างนี้ถ้าเราดูแลรักษารถไม่ดีมันเป็นธรรมชาติที่ของมันจะเสื่อมสภาพไวนะครับแต่ถ้าดูแลกันถึงนะครับจอดในร่มนะครับฝนตกมีการเช็ดหลังฝนตกจอดในร่มตลอดนะไม่โดนแดดไม่โดนฝนหรือโดนน้อย มันจะออกมาในลักษณะนี้คือสวยงามแบบนี้พี่ขวัญถูกต้องนะครับ
เงา นะคะน้องทูคะ
ครับผม
พอขยับมาฝั่งนี้
ครับ
สีก็ยังสวยอยู่เพราะว่ามันเป็นสีเดิมๆ
ถูกต้อง
นะคะเป็นสีจากโรงงาน
ครับผม
standard จากโรงงานมาเลยนะคะ
ใช่ร่องประตูนะครับเสมอกันจะหลดบนจะหลดล่างทุกส่วนทุกมุมนะครับต้องเสมอกันทุกทั้งคันแบบนี้นะ ไหนไหมประตูสไลด์ด้วย เห็นไหมให้ดูนะเห็นไหมสวยงามนะครับสวยงามจริงๆตัวนี้นะก็รถจะติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับของ กระจกทุกบานนะสังเกตได้นะครับฟิล์มน่าจะเป็นประมาณเบอร์60นะครับดำนะครับดำสนิทแต่อยู่ข้างในมองมาจะโปร่งใสนะสบายตานะครับลายทรงลายเส้นนะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนถูกการันตีให้เลยนะ เห็นไหมอะไร
ลงสัญญาให้เลยนะคะ
ครับผมนะเห็นไหมลายเส้นของตัวรถนะครับคมสันทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนนะมาในส่วนของด้านหลังนะครับ เพจโตโยต้าชัดเจนนะครับครบนะครับสาระคอมพิวเตอร์นะชัดเจนนะครับคันนี้น่าจะมีเซ็นเซอร์หลังนะพี่ขวัญ
ใช่ค่ะเจ้าของติดมาเองเลย
นะครับแน่นะไฟสวยงามนะไฟสวยงามสีคีบนะครับ
นะคะ มีแตกไหมคะน้องโท
ครับผม
มีไฟแตกไหม
ไม่มีนะ
โอ้โหเป็นไงคะ
นี่ดูเลยเดิน เล็งเลยเล็งกันไปเลยนะครับ
ดูคือเวลาพี่ขวัญกับน้องโทไลฟ์สดเนี่ยจะพยายามดูให้ลูกค้าด้วย
ใช่
รถมีตำหนิตรงไหนไหม
ดูไปพร้อมๆกัน
พูดไปเลย
ถูกต้องนะ
นะคะ
ตัวไฟก็ชัดเจนนะครับสวยงามนะไม่มีรอยคราบเหลืองนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะไฟสีคีบมันจะเชนชัดเจนนะครับไฟเดิมไฟแท้นะ
ใช่ค่ะ
นะ
พร้อมด้วยกระจกมองหลัง
นะมีครบนะครับของเดิมๆ
นะคะเพื่อ
standard นะเปิดด้านหลังเลยไหมพี่ขวัญ
ได้เลยค่ะ สวยงามสะอาดสะอ้าน
โอ้ยสปริงตึงมากเลย นะครับ
น้องทู
ครับผม
ด้านบน
เอ้ยฝ้านี้เขาทำมาแล้วนะ
หุ้มแล้วเรียบร้อย
นี่นิดนึงนะครับฝ้าตรงนี้จะไม่ใช่ฝ้าเดิมนะครับมีการหุ้มมาแล้วเรียบร้อยก็ดูแลรักษาง่ายในส่วนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาเลอะเปื้อนนะตรงนี้ใช้ผ้าหมาดๆชุบน้ำเบาๆเช็ดออกนะครับ
นี่พื้นนะคะไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียว
ครับผม ใช่นะ
ไม่มีตำหนิแม้แต่ขี้เล็บเลย
นี่ ดูเข้าขอบนะดูเข้าขอบของคันนี้นะครับค่อนข้างสวยนะเห็นไหมเข้าขอบเห็นไหมเข้าขอบปูรองพื้นสวยงามนะครับคันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถที่สเปคเดิมแต่มีการพวกบุข้างบุฝ้ามาแล้วให้มันดูเรียบร้อยสวยงามและดูแลรักษาง่ายประเภทนี้
วิ่งนักเรียนก็ได้
ถูกต้องนะครับ
นะคะวิ่งทัวร์ก็ได้ไปดัดแปลงแต่ง
ใช่
VIP ก็ได้
ก็ได้มาส่วนภายในกันต่อนะเดี๋ยวทูพาชมนะ ก็จะเป็นเบาะ3แถวนะครับเป็นเบาะ3แถวในส่วนของด้านหลังนะครับสามารถนั่งได้9ที่นั่งหรือ9คนนะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะเดิมนะตัวเบาะเป็นเบาะเดิมโหรถค่อนข้างสูงนะครับทูสามารถยืนโดยก้มหัวเล็กน้อยได้เลยนะครับเบาะก็จะมี belt นะครับในทุกตำแหน่งที่นั่งนะครับตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าคุณไม่มี
ใช่ค่ะ
belt นะครับขนส่งก็ไม่ให้คุณตรวจผ่านนะครับอันนี้ผมเน้นย้ำเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
บางคนบอกว่า มันไม่จำเป็นแต่จำเป็นตอนไปโอนขนส่งตรวจสภาพรถนะคุณต้องมีนะครับไม่งั้นคุณตรวจไม่ผ่านนะ
ใช่ค่ะ
คอนโซลนะครับสวยใสนะครับคอนโซลสวยใสนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะไม่มีรอยขีดข่วนมีรอยคราบกาวเล็กน้อยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเกิดจากการติดองค์พระนะครับเป็นธรรมชาติของคนไทยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราขัดออกให้นะครับเดี๋ยวเรา cleaning ให้นะครับผมคอนโซลกลางนะครับก็จะมาในลักษณะของสีดำสนิทนะครับสีดำสนิทนะครับตัวปรับความแรงลมนะครับปรับอุณหภูมินะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุนแล้วนะครับถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นคันโยกหนูแต่ตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับก็จะมาในลักษณะนี้นะครับเป็นส่วนของตัวปรับนะเห็นไหม เกียร์ธรรมดานะก็ต้องดูถุงเกียร์กันต่อนะครับเกียร์ธรรมดาก็ต้องดูถุงเกียร์ต่อถุงเกียร์นะครับตึงๆนะจ๊ะหนังยังสวยๆนะครับลายของเส้นลายของหนังเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับตึงๆนะครับไม่มีหลุดร่องนะครับไม่มีรอยขาดนะครับไม่มีเก็บงานนะเราถกให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับสวยงามนะหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์เดิมนะครับพวงมาลัยมาต่อที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะครับพวงมาลัยเดิมๆนะครับสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับแอร์แบ็กนะครับบนพวงมาลัยนะมาในส่วนของเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับเบาะหนังสีเทานะครับเดินด้วยด้ายสีเทาอีกเช่นกันนะครับเบาะ เหมือนจะไม่เคยมีคนนั่งมาก่อน นะ
ได้เบาะหนังคู่หน้า
แค่ เพราะว่ามันเด้งมากเลยพี่ขวัญมัน หนังนุ่มโฟมเด้งสภาพดีนะ
ไม่ยุบนะ
ถูกต้องนี่ นะ
เด้งคืนเลย
ตามมือผมเลยตากล้องนะครับตามมือผมเลยนะ
นะคะ นั่งได้ 3เลยนะน้องตูเบาะหน้าด้วยนะคะ
สวยงาม อ่ะใช่ ระดับนิดนึงผมขออนุญาตนิดนึงอ่ะ
โอ้โห
มานะโทนเดียวกันนะครับเป็นหนังสีเทานะครับเดินด้วยด้ายสีเทานะครับเหมือนเดิมนะครับ หนังนุ่มโฟมเด้งเหมือนกันนะครับใหม่ๆไม่มีรอยเย็บเก็บงานนะครับมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวไปที่หน้ารถกันต่อสวยงามนะป้ายมก.อย่างแรกเลยนะครับรถในประเทศไทยนะป้ายมก.ต้องชัดเจนตัวสันที่เป็นวัสดุชิ้นไฟเบอร์ด้านในของกระจังหน้านะครับสวยงามดำสนิท
ไม่มีขายนะ ถ้าโดนกระแทกนี่แตกแล้วนะน้องดู
ตามจริงๆตัวนี้ผมบอกให้มันจะเป็นรอยโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะกระทบกับกระโปรงหน้าแต่ตัวนี้คุณให้ผมให้คุณดูเลยนะครับ
ค่ะ มันมีเหลี่ยมของมันมันมีมุมของมัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ฝากระโปรงก็เป็นของแท้เวลายืดหยุ่น
ใช่
ต้องโทรบอกลูกค้าหน่อยจิ้มเข้าไปมันจะนิ่มใช่ไหม
เขาเรียกว่ากาวเดิมพี่ขวัญ
กาวเดิมของโรงงาน
กาวเดิมกาวเดิมนะ
พอปะทะกับตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเข้าแมทกัน
ถูกต้อง
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีรอย
นะครับสวยงามนะภาย
โอ้ กิ๊บเกิบชอบครบหมด
เดิมครับเดิมอันนี้กระโปรงหน้าเดิมเดิมยังไงใต้กระโปรงหน้าคือต้องเป็นสีด้านกว่าสีที่เป็นสี body ด้านนอกเพราะว่า
ไม่ใช่สีนวลใช่ไหมคะน้องทู
พอมันต้องรองรับความร้อนพี่ขวัญตัวนี้นะครับต้องเป็นสีด้านถ้าเป็นสีเงาเงาแบบ metallic มาเลยสันนิษฐานได้เลยว่ามีการเปลี่ยนมา
เปลี่ยนฝากระโปรงมาหรือฝากระโปรงโดนอะไรมาแล้วพ่นสีเข้าไปประมาณนี้แต่ต้องเป็นสีแบบนี้แต่ถ้าใครแบบลองศึกษาดูก่อนก็ได้
ไม่ใช่ของเดิม ถูกต้อง ครับผมใช่ กิฟต่อนะมันสวยต้องสวยทั้งหมดจริงๆให้ดูแบบลึกๆเลยนะครับกิฟเดิมครับผมนะ
กิ๊บครบ เงาแวบ
ใช่นะครับ
ไม่มีแตกไม่มีกรอบน้องโอ
ใช่ครับผมใช่ เห็นไหม mark จุดเดิมทุกอย่างของอะไหล่ภายในอยู่ครบ
ฝา
mark จุดไม่เคยขยับอยู่นิ่งๆของเขาสวยอยู่แล้วอย่าไปยุ่ง นะจ้า
วันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ